คาถาคนนิยม จัดเป็นพระคาถาในกลุ่มเมตตามหานิยม ที่พระเกจิอาจารย์ใช้เสกเครื่องรางของขลัง พระเครื่องต่างๆ เพื่อให้มีคนหลงรัก เมตตา เอ็นดูจิตใจอ่อนไหวได้ง่าย ใช้ภาวนาเมื่อต้องการติดต่อเจรจาในเรื่องสำคัญ เช่นการค้าขาย การติดต่อเจรจาธนาคาร การจีบสาว เพื่อให้มีคนนิยมชมชอบ ก่อนจะภาวนาพระคาถา ต้องสำรวมจิตใจให้มีสมาธิ มีสติ มีระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณงามความดีต่างๆ เพื่อให้พระคาถามีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น เมื่อพร้อมแล้ว ว่าพระคาถาดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ehi sārikā yaṃ yaṃ buddhaṃ āgacchāhi, sārikādiṃ karaṇaṃ tāvaṃ gāvā ehi mama suvapotako ayaṃ rājā suvaṇṇavaṇṇā sārikānaṃ mahosato piyaṃ mama. Ehi sārikā yaṃ yaṃ buddhaṃ āgacchāhi, sārikādiṃ karaṇaṃ tāvaṃ gāvā ehi mama suvapotako ayaṃ rājā suvaṇṇavaṇṇā sārikānaṃ mahosato piyaṃ mama. Ehi sārikā yaṃ yaṃ buddhaṃ āgacchāhi, sārikādiṃ karaṇaṃ tāvaṃ gāvā ehi mama suvapotako ayaṃ rājā suvaṇṇavaṇṇā sārikānaṃ mahosato piyaṃ mama.
เอหิสาริกายังยัง พุทธัง อาคัจฉาหิ สาริกาทิงกะระนัง ตาวังคาวา เอหิมะมะ สุวะโปตะโก อะยัง ราชาสุวรรณวันนา สาลิกานัง มโหสโต ปิยังมะมะ เอหิสาริกายังยัง พุทธัง อาคัจฉาหิ สาริกาทิงกะระนัง ตาวังคาวา เอหิมะมะ สุวะโปตะโก อะยัง ราชาสุวรรณวันนา สาลิกานัง มโหสโต ปิยังมะมะ เอหิสาริกายังยัง พุทธัง อาคัจฉาหิ สาริกาทิงกะระนัง ตาวังคาวา เอหิมะมะ สุวะโปตะโก อะยัง ราชาสุวรรณวันนา สาลิกานัง มโหสโต ปิยังมะมะ เอหิสาริกายังยัง พุทธัง อาคัจฉาหิ สาริกาทิงกะระนัง ตาวังคาวา เอหิมะมะ สุวะโปตะโก อะยัง ราชาสุวรรณวันนา สาลิกานัง มโหสโต ปิยังมะมะ เอหิสาริกายังยัง พุทธัง อาคัจฉาหิ สาริกาทิงกะระนัง ตาวังคาวา เอหิมะมะ สุวะโปตะโก อะยัง ราชาสุวรรณวันนา สาลิกานัง มโหสโต ปิยังมะมะ เอหิสาริกายังยัง พุทธัง อาคัจฉาหิ สาริกาทิงกะระนัง ตาวังคาวา เอหิมะมะ สุวะโปตะโก อะยัง ราชาสุวรรณวันนา สาลิกานัง มโหสโต ปิยังมะมะ